คู่ละ สองหมื่นสามพัน นะครับ คลัตช์ก็ หมื่นสองพันห้าร้อย ออติเลซิ่งครับ สี่หมื่นสามพัน ประมาณ สี่หมื่นสามพัน ครับ
คร่าวๆทั้งหมดเลยประมาณเท่าไหร่พี่
โอ้
It's the motherfucking Eagle Double G.
อืม
สองแสนกว่า
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OFF Run Channel นะครับ วันนี้เรามารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆพอดีเราเห็นว่ามีคันหนึ่งสีเดียวกับเราปีเดียวกับเราแต่รู้สึกว่าคันนี้แต่งเต็มเต็มจริงๆเพื่อนๆก็เดี๋ยวจะเต็มจะแต่งหนักแค่ไหนเดี๋ยวเราไปเจอกับพี่เจ้าของรถกันดีกว่าในระหว่างที่เราจะไปดูรถเนาะก็อยากจะให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
อ่าชื่อหนุ่มนะครับ ก็ขับ ZX หก อาร์ สีดำปี สองพันยี่สิบ ครับ
ครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิว ZX หก อาร์ คันนี้กันนะครับว่าเขาแต่งไปแค่ไหนแต่งไปสุดแค่ไหนนะครับก็เดี๋ยวเราไปให้พี่เขาแนะนำมาเลยว่าเขาแต่งเริ่มจากอะไร
เริ่มจากชิลก่อนก็ได้ครับ
อ่าครับ
ชิลนี่ก็เป็นของ Hot Body ฝากรุ่นพี่สั่งมาจากอเมริกา หกพันห้าร้อย ครับกระจกนี้สั่งในเพจจาก Facebook เอานะครับ ก็เขาเขารับสั่งทำเป็น Kevlar ครับ ก็ประมาณพันพันหนึ่งข้างบนก็มีกันสะบัด Hyper Pro กันสะบัดก็หมื่นสองพันห้าร้อยขาจับนี่ก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะสามพันห้ามั้ง ประมาณนั้นครับ ครับ แล้วก็มีก้านเบรกเป็นของเกลสปีดนะครับก้านเบรกเกลสปีดแล้วก็คลัตช์คลัตช์ก็เกลสปีดเหมือนกัน ก็เบรกเกลนี่ก็ประมาณหมื่นสองพันห้าร้อยไม่รวมน็อตอะไรนะครับ ไม่รวมน็อตอะไรนี่ผมจำไม่ได้ราคาน็อตแล้วก็คลัตช์ก็หมื่นสองพันห้าร้อยเหมือนกันกระโปรงก็
คัด คัดมือสองห้าร้อย
ใช่คลัตช์เกลเหมือนกันครับ อันนี้ก็อยู่ในชุดแต่งมาเนาะกระปุก Brembo อันนี้ตัวนี้จะเป็นของวูดนะครับอ่าแผ่นคาร์บอนรองแผงคอสองพันมั้งถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ปิดฝาถัง ปิดฝาถังของวูดเหมือนกันครับเจ็ดร้อยห้าสิบ <laughs> อันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบอันนี้สองพันกว่าจำไม่ได้สองพันเท่าไหร่
อันนี้ซื้อที่ไหนพี่
อันนี้สั่งที่ศูนย์เลยครับตั้งแต่ออกรถเลยครับ อ๋อสายถักครับ อันนี้เป็นสายถักคือเต็มระบบครับ
อ๋อเต็มระบบ
ใช่คือเดินสายถักเต็มระบบ ก็หน้าหลังเลยถึง เอ บี เอส หมดทุกอย่าง
กี่เส้น
สามเส้นรวมข้างหน้าก็ข้างหน้ามันออกสองนะครับ
หน้าออกสอง
ใช่ใช่ข้างหน้ามันออกซ้ายขวาไงแต่ข้างหลังก็ออกออกข้างหลังสายหนึ่งแล้วก็เข้า เอ บี เอส สายหนึ่งหลักๆก็มีเท่านี้ครับการการล้มของ Evotech ครับ แล้วก็ Kevlar
กันกันกันล้มของอะไรพี่อ่าโอเค
ข้อเฟรม subframe ของ เจ บี Carbon
ครับ
จำราคาไม่ได้น่าจะไม่ แปดพันห้าร้อย ก็ เก้าพันห้าร้อย นี่แหละ อ่า แล้วก็ ครอบสวิงอาร์มสองฝั่งเลย ห้าพันเก้า ประมาณห้าพันเก้านะถ้าจำถ้าจำไม่ผิดนะครับ อืมแล้วก็บางโคลน
รวมรวมตัวนี้ไหมพี่
ไม่รวมครับไม่รวม
มันมีมันมีน้ำอะไรมันมัน
เขาขัดมามั้ง
อ๋อขัดมาเหรอพี่
ไม่รวมนะครับ
ครับ
อันนี้คือแยก บางโคลนก็แยกอีกชิ้นหนึ่ง
อ่าฮะ
บางโคลนน่าจะอยู่ประมาณ สองพันสามร้อย มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ คาร์บอนก็จะมีอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นบางโซ่
บังโซ่
บางโซ่คาร์บอนก็ สองพัน กว่าเหมือนกันแต่จำไม่ได้เท่าไหร่
อืมครับ
ครับ แล้วก็จะมีอะไรอ่ะปั๊มล่าง Brembo หน้าหลัง อันนี้ก็เป็นปั๊ม จี พี โฟร์ อาร์ เอส นะครับ ข้างหน้า
ราคาเท่าไหร่
คู่ละ สองหมื่นสามพัน นะครับ ตอนนี้
คู่คือหน้าหลังหรือว่า
คู่คือคู่หน้าครับ
หน้า
คู่หน้าอย่างเดียวใช่ครับ
หน้าสอง
ครับ ไม่ไม่รวมน็อตไทเทเนียมนะครับ เฉพาะน็อตบูทบูทนี่สี่ตัวสองฝั่งก็ สองพัน อันนี้ตัวละสามร้อยถ้าจำไม่ผิด
อันนี้อันนี้อันนี้บอกได้ไหมพี่ว่าซื้อที่ไหน
อันนี้บอกได้ครับที่ฟูริครับร้านฟูริให้ติดตั้งพร้อมติดตั้งเลย
ครับอันนี้คอท่อเดิมใช่ไหม
คอท่อเดิมครับ แต่ว่าผ่าผ่าแคท
แล้วก็ตรงไหนอีก
แล้วก็ปั๊มหลังเป็นด้วงนิกเกิลครับ อันนี้ราคาจะอยู่ที่ หมื่นหกพันสี่ร้อย
โอลี่เหมือนกัน
ฟูลี่เหมือนกัน พร้อมขาจับอีก สามพันห้าร้อย ขาจับ ไอ เอส วี ครับ อืม แล้วก็น็อตอีกตัวละสามร้อย
น็อตนี่น็อตน็อต
น็อตไทเทเนียม ใช่ครับ
น็อตไทเทมันช่วยในเรื่องของอะไร
มัน สวยด้วย แล้วก็มันมันเบา
เอา
แล้วก็ทนไม่เป็นสนิมใช่ ที่รู้มานะ <laughs> แต่ว่าแพง
ข้อเสียคือแพง
<laughs> ใช่
มาอะไรต่อครับพี่
อ่าไฟท้ายก็เป็นของ MD ทั่วไป ท่อก็เป็น เอ อาร์ วี สาม Austin Racing ครับ
อันนี้ร้านไหนร้านไหน
ร้านเลดไลน์เลยครับ ตอนนั้นเปลี่ยนมาน่าจะ สี่หมื่นสามพัน ประมาณ สี่หมื่นสามพัน ครับ แล้วก็มีกองเปลี่ยนกอง บี เอ็ม ซี ด้วยอีก สามพันเก้าร้อย ครับ กองอากาศ หลักๆก็มีประมาณเท่านี้
ก็ ทั้งรวมๆทั้งหมดคันนี้ซื้อ แซด เอ็กซ์ สิบไปยังพี่
ยัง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 
ยังยังใช่ไหม
เรื่อยๆครับ ก็มีก็ค่อยๆเติมครับ ไม่ใช่เติมทีเดียว ค่อยๆใส่ไป
คร่าวๆทั้งหมดเลยประมาณเท่าไหร่พี่
โอ้ ที่ไล่ไปเมื่อกี้เหรอ ก็น่าจะ สองสองกว่าได้มั้ง <laughs> สองแสนกว่า
อันนี้นอกจากตรงนี้แล้วนอกจากที่ของแต่งวันนี้แล้วพี่พี่ยังมีแผนจะแต่งอีกไหมครับคันนี้
ก็มีถ้ามีเงินก็มีแบรนด์เรื่อยๆครับ <laughs> ถ้ามีเงินนะ <laughs> เก็บเงินได้ก็ ลงรถอีกอะ
เนาะ
มันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆครับ แต่ว่าก็ต้องก็ต้องแบ่งแบ่งเป็นส่วนๆมาว่าเราใช้ใช้ส่วนหนึ่งแต่งส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือต้องรู้จัก
รู้จักใช่ใช่รู้จักบริหารเงินด้วย
บริหารบริหารเงิน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับคลิปหน้าเราจะไปรีวิว หรือว่าเราจะไปทำคอนเทนต์อะไรอีกก็ติดตามชมกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ